เพชรเกล็ดแก้ว ภูมิใจนำเสนอ นิยายธรรม ตอนที่ 33 เรื่อง โลกันตนรก สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ โลกทิพย์นิยายธรรม สำหรับวันนี้ขอนำเสนอตอน โลกันตนรก เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น มาติดตามไปพร้อมๆกับปู่เทพและหลานจ้อยได้แล้วค่ะ
วันนี้ปู่จะเล่าเรื่องโลกันตนรก ที่ปู่ค้างจ้อยไว้ครั้งที่แล้ว จ้อยอยากจะฟังหรือเปล่าหลาน
อยากสิครับปู่ จ้อยอยากจะรู้ว่าโลกันตนรกมันพิเศษอย่างไร เราไปท่องโลกทีปนีของพระพรหมโมลีกันเลยครับปู่
<laughs> งั้นเราก็ไปท่องโลกทีปนีกันต่อ ในตอนโลกันตนรกนะจ้อย ซึ่งเป็นนรกขุมพิเศษอีกขุมหนึ่ง เป็นนรกขุมใหญ่ยิ่ง ซึ่งอยู่นอกจักรวาล สถานที่ตั้งของนรกขุมนี้ อยู่ในระหว่างโลกจักรวาลสามโลก ถ้าจะเปรียบก็เหมือนดอกบัวสามดอก เอามาตั้งชิดติดกันเข้า ก็จะมีช่องว่างขึ้นในตรงกลางระหว่างดอกบัวสามดอกนั้น จักรวาลต่างๆก็ตั้งชิดกัน เหมือนเช่นดอกบัวนั่น สถานที่ตรงช่องว่างนั่นแหละ เป็นโลกันตนรก ซึ่งแปลว่า นรกที่ตั้งอยู่สุดโลกจักรวาล โลกันตนรกนั้น มีสภาพมืดมนยิ่งนัก แสงดาวเดือนและแสงดวงตะวันส่องไปไม่ถึง เป็นโลกแห่งความมืดมนโดยแท้ ซึ่งการเกิดขึ้นแห่งจักษุวิญญาณไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้ เปรียบปานเช่นคนหลับตาในตอนที่เดือนดับ เพราะอยู่นอกจักรวาลพ้นจากโลกสวรรค์ โลกมนุษย์ โลกนรกออกไป สัตว์ที่ไปเกิดในโลกันตนรกนี้ มีร่างกายใหญ่โต ทั้งมีเล็บมือเล็บเท้ายาวยิ่งนัก ต้องใช้เล็บมือเล็บเท้า เกาะอยู่ตามชายเชิงจักรวาล ห้อยโหนโยนตัวอยู่ชั่วนิรันดร์ เปรียบเช่นค้างคาวห้อยหัวอยู่บนกิ่งไม้ ครั้นได้รับความทุกข์อันแสนสาหัสเช่นนี้ เขาจึงได้แต่ลำพึงในใจว่า ทำไมตูจึงมาอยู่ที่นี่ ชรอยจะมีแต่ตูผู้เดียวดอกหรือ การที่เขารำพึงเช่นนี้ ก็เพราะมันมืดแสนมืด มองไม่เห็นเพื่อนสัตว์นรกด้วยกัน หรือไม่เห็นอะไรเลยนั่นเอง ตลอดเวลาไม่ต้องทำอะไร มีแต่จะห้อยโหนโยนตัวเปะปะไปด้วยความหิวโหย ครั้นป่ายตะกายไปถูกมือกันและกันเข้าแล้ว ก็เข้าใจผิดคิดว่าพบอาหาร มีกิริยาขวนขวาย คว้าฉวยจับกุมกัน ต่างคนต่างก็จะตะครุบกันกิน เมื่อต่างก็ปร่ำฟัดกันอยู่อย่างนี้ ไม่ช้า ก็เผลอปล่อยมือที่เกาะอยู่ เลยพากันพลัดตกลงไปข้างล่าง บริเวณสถานที่เบื้องล่าง ที่เขาพากันพลัดตกลงไปนั้น มันไม่ใช่พื้นธรรมดา ความจริงแล้ว เต็มไปด้วยน้ำกรดอันเย็นเยือกอย่างร้ายกาจ ครั้นเขากอดคอพากันตกลงมา พอถึงพื้นน้ำบัดเดียวเดียว ตัวตนร่างกายเขาก็เปื่อยแหลกสลายลง ตายเพราะฤทธิ์น้ำกรดเย็นนั้นกัดเอา ให้เหลวแหลกละลายเช่นก้อนอุจจาระ ซึ่งตกลงไปในน้ำฉันนั้น สัตว์นรกนั้นก็ถึงความสิ้นใจตายทันที แล้วก็กลับฟื้นเป็นตัวตน มีร่างกายขึ้นมาเหมือนเก่า ให้รู้สึกหนาวเย็นเป็นอย่างมาก จึงรีบตะเกียกตะกาย ปีนป่ายขึ้นมาเกาะเชิงเขาจักรวาลด้วยความลำบากยากเข็ญ แล้วก็ห้อยโหนโยนตัวหาอาหารด้วยความหิวโหยต่อไปเหมือนเช่นตามเดิม ครั้นพบปะเพื่อนสัตว์นรกด้วยกันเข้า ก็ตั้งหน้าแต่จะตะครุบกันกินโดยความเข้าใจผิดคิดว่าเป็นอาหาร แล้วก็พากันกอดคอตกลงไปในน้ำกรดเย็นถึงแก่ความตาย แล้วก็กลับเป็นขึ้นมาตามเดิม เวียนตายเวียนเกิดด้วยความทุกข์ทรมานอยู่อย่างนี้ ไม่มีวันสิ้นสุด ชั่วพุทธันดรหนึ่ง จึงจะพ้นโทษจากนรกขุมนี้
โอ้โห ปู่ แล้วเวลาชั่วพุทธันดรหนึ่งมันยาวนานแค่ไหนครับปู่
ก็ยาวนานมากนะจ่อย เป็นช่วงเวลาที่โลกว่างเว้นจากพระพุทธศาสนา หรือช่วงระยะเวลาระหว่างพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง เสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้ว จนถึงเวลาที่พระพุทธเจ้าพระองค์ใหม่ มาอุบัติขึ้น หรือก็คือระยะเวลาระหว่างพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง ไปอีกพระองค์หนึ่งนั่นเอง ในทางพระพุทธศาสนา ถือว่าช่วงพุทธันดรเป็นช่วงที่หาทางพ้นทุกข์ได้ยาก เพราะไม่มีพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าปรากฏอยู่ในโลก เป็นเวลาที่ยาวนานมากๆเลยนะหลาน
แสดงว่าสัตว์นรกในโลกันตนรกต้องได้รับทุกข์มากกว่าในอเวจีมหานรกอีกหรือครับเนี่ย
ใช่แล้วหลาน ยาวนานกว่าไหมล่ะ
ยาวนานมากๆครับ แล้วเขาทำกรรมอะไรไว้หรือครับปู่ ถึงได้มาตกนรกในโลกันตนรก แล้วความพิเศษที่ปู่เคยบอก มันต่างจากนรกขุมอื่นอย่างไรครับ
<laughs> ใจเย็นๆ เดี๋ยวปู่จะค่อยๆเฉลยให้จ้อยฟังนะ เรามาฟังกันต่อกันแล้วกันนะหลาน ในโลกทีปนีมีเรื่องควรทราบที่จะขอเล่าแทรกเอาไว้ในที่นี้ก็คือว่า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้โปรดประทานพระพุทธฎีกาไว้ว่า รูปติโขภิกขเวเป็นต้น ซึ่งแปลเป็นใจความว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ที่ชื่อว่ารูปเป็นสิ่งที่จะต้องสลายชิบหายไป เพราะความหนาวบ้าง เพราะความร้อนบ้าง ดังนี้จึงมีคำถามว่า ที่ว่ารูปต้องสลายชิบหายด้วยความหนาวนั้นเป็นอย่างไรกัน ก็รูปของสัตว์ที่เกิดในโลกันตนรกนี้นี่เอง ที่ต้องแตกสลายชิบหายไปเพราะความหนาว ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะโลกันตนรกนี้ เป็นนรกน้ำกรดเย็นโดยแท้ มีสภาพเย็นเยือกยิ่งนัก เมื่อสัตว์นรกโลกันทั้งหลาย ซึ่งใช้เล็บมือเล็บเท้าอันยาว เกี่ยวเกาะเชิงเขาจักรวาล ห้อยอยู่ประดุจค้างคาว มีศีรษะห้อยลงในเบื้องต่ำ แล้วก็ปล้ำฟัดกันโดยสำคัญว่าเป็นอาหาร พลัดตกลงมาในน้ำกรดเย็นเบื้องล่าง พอรูปกายถูกน้ำกรดอย่างนี้แล้ว จะไปเหลืออะไร ก็มีแต่จะเปื่อยพังสลายไปด้วยความหนาว เพราะน้ำกรดอันเย็นเหลือประมาณนั้นนั่นเอง สัตว์นรกที่ได้เกิดในที่นี้ เป็นเพราะเคยทำกรรมร้ายกาจหยาบช้ารามกนัก คือประทุษร้ายทรมานบิดามารดา เพราะปราศจากความกตัญญูกตเวที มีตามืดบอดไม่เห็นคุณของท่านแม้แต่นิดหนึ่งก็ไม่สำนึก เกิดไม่พอใจขึ้นมา ก็ทุบตีด่าว่าอยู่เป็นนิด หรือมีจิตหยาบช้าทำการวางเพลิงเผาวัดวาอาราม ทำให้สมณะผู้ทรงศีลถึงแก่มรณกรรม อีกประการหนึ่ง ทำกรรมชั่วหนัก เช่น ประทุษร้ายผู้ทรงศีล หรือกระทำปาณาติบาตเป็นอาจินทุกๆวัน โดยอำนาจอกุศลกรรม จึงบันดาลให้ลงมาเกิดในโลกันตนรกนี้ ซึ่งมีความมืดอยู่เป็นปกติ ต่อเมื่อมีพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้ในโลก จึงจะมีโอกาสปรากฏเป็นแสงสว่างขึ้นนิดนึง ชั่วฟ้าแลบหรือชั่วระยะเวลา ลัดนิ้วมือเดียวเท่านั้น นี่แหละโลกันตนรก
แล้วความพิเศษที่ว่ายังมีอีกไหมครับปู่สำหรับโลกันตนรก
มีสิจ้อย จ้อยสังเกตไหมว่า นรกหรือมหานรกที่ผ่านมา จะเต็มไปด้วยไฟนรก มีความร้อนแผดเผาสัตว์นรกใช่ไหมหลาน ส่วนโลกันตนรกกลับมีแต่ความเย็นเยือก ความมืดมิดเป็นเครื่องทรมานสัตว์นรกให้ตาย สรุปก็คือ นรกจะใช้ไฟและความร้อนเป็นเครื่องทรมาน แต่โลกันตนรกนั้นจะใช้ความเย็นและความมืดมิดเป็นเครื่องทรมาน นี่คือความแตกต่างของแดนนรกกับโลกันตนรกยังไงล่ะหลาน และที่ตั้งของโลกันตนรกนี้ จะอยู่นอกเขตแดนนรก อยู่ไกลโพ้นของขอบจักรวาลทั้งสาม เสมือนเป็นคุกระหว่างประเทศ เป็นคุกสากลของจักรวาลนะจ้อย ซึ่งโลกันตนรกนี้เป็นแดนรับโทษที่หนักที่สุด หนักกว่ามหานรกทั้ง8ขุม เพราะอะไรล่ะจ้อย ลองเดาดูสิหลาน
จ้อยเดาไม่ออกหรอกครับปู่ ปู่ช่วยเล่าให้จ้อยฟังทีครับ
เป็นเพราะว่าบุคคลที่จะมาเกิดในโลกันตนรก เป็นผู้ที่เป็นมิจฉาทิฐิ ไม่เชื่อเรื่องบาปบุญมีจริง เขาเชื่อว่าทำบาปแล้วไม่มีผลอะไร และเป็นพวกที่ชอบทำร้ายบิดามารดา แต่ไม่ได้ฆ่าให้ถึงตาย ทำร้ายผู้มีพระคุณ ถ้าบุคคลใดฆ่าบิดามารดา ก็จะเป็นอนันตริยกรรม และได้ไปอยู่ในอเวจีมหานรกใช่ไหมหลาน แต่อเวจีมหานรก มันยังมีระยะเวลาที่รับโทษ ถึงเวลาที่หมดการชดใช้วิบากกรรมเมื่อไหร่ ก็จะเปลี่ยนภพภูมิใหม่ แต่สัตว์โลกันตนรกเนี่ย มันไม่รู้เลยว่า จะหมดกรรมเมื่อไหร่ โดยสถานที่ที่มันอยู่ เป็นสถานที่ที่มันมืดมิด มืดบอด ไร้แสงเดือนแสงตะวัน เปรียบเหมือนใจของสัตว์นรกเหล่านั้น มันมืดบอด ไม่รู้จักบุญบาป ไม่เชื่อว่าบาปบุญมีจริง ไม่เชื่อในศาสนา ไม่ใช้ความดีเป็นแสงส่องในจิตใจ มันเป็นมิจฉาทิฐิ สัตว์นรกที่อยู่ในมหานรกนั้น ยังมีความเชื่อว่าบุญบาปมีจริง แต่ถึงรู้ว่าบาปบุญมีจริง แต่ก็ยังทำบาป เพราะไม่มีความเกรงกลัวต่อบาปนั่นเอง แต่สำหรับสัตว์นรกในโลกันตนรกเนี่ย เขาไม่เชื่อเลยว่าบุญมีบาปมี เมื่อครั้งเป็นมนุษย์ไม่เคยเชื่อเรื่องเวรกรรม ไม่มีแม้แต่จะนับถือศาสนาใดๆ สร้างแต่กรรมชั่ว พอตายก็ต้องมาตกนรกในโลกันตนรกแห่งนี้ นี่แหละนรกพิเศษที่ปู่ว่า เป็นนรกขุมเดียวที่ตายด้วยความเย็น และที่อยู่ของนรกขุมนี้ จะถูกแยกออกไปอยู่ระหว่างจักรวาล3จักรวาล อย่างที่ปู่เคยเล่าไปแล้ว
เข้าใจแล้วครับปู่ สัตว์นรกในโลกันตนรกนี้ ใจเขามืดบอดของจริงเลยนะครับ ไม่เคยเชื่อเลยว่าการฆ่าสัตว์หรือการทำร้ายคนอื่นเป็นบาป
ใช่แล้วจ้อย เขาจึงต้องไปอยู่ในนรกขุมพิเศษ เมื่อตอนเป็นมนุษย์เขามีใจมืดบอด คือไม่เชื่อเลยว่าบุญบาปมีจริง และไม่เชื่อว่าฆ่าสัตว์ไปแล้วเขาเรียกว่าบาป ไม่เชื่อว่านรกมี ไม่เชื่อว่าทำผิดแล้วต้องได้รับโทษ เขาเรียกใจมันมืดบอด เวลาทำชั่ว จิตใจเขาจะเย็นเยือก ฆ่าผู้อื่นหรือทำร้ายผู้อื่นด้วยใจเย็นไม่รู้สึกสะทกสะท้านใดๆ ด้วยจิตที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ จึงต้องอยู่ในสถานที่ที่มืดบอด แล้วก็เย็นเยือกเหมือนจิตใจของเขาเช่นกัน แม้แต่คำสอนของศาสนาใดๆ เขาก็ยังไม่มีความเชื่อยังไงล่ะหลาน แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่า ผู้ที่ไม่มีศาสนา จะต้องมาตกนรกโลกันตนรกทั้งหมดนะหลาน ผู้ที่ไม่มีศาสนาแต่เขาไม่ได้มีจิตใจเบียดเบียนผู้อื่น ไม่คิดที่จะฆ่าสัตว์อื่นเป็นอาจินทุกๆวัน เขาก็ไม่ต้องมาตกในนรกขุมนี้นะหลาน คนไม่มีศาสนาที่ทำความดีก็มีเยอะแยะ คือใช้ความดีเป็นแสงส่องใจ ใช้ความดีเป็นสิ่งนำทางชีวิต จ้อยต้องแยกให้ออกก่อนนะ
อ๋อ ครับปู่ จ้อยเข้าใจแล้วครับ ไม่มีศาสนาก็ไม่ได้แปลว่าชั่วร้ายไปทั้งหมด
ใช่แล้ว ต่อให้เขาไม่มีศาสนา แต่เขามีความเมตตากับสัตว์ มีความเมตตากับเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน เห็นเพื่อนบ้านก็ช่วยเหลือ อันนี้ก็อีกแบบหนึ่งนะหลาน สำหรับสัตว์นรกในโลกันตนรก เขาจะรู้ว่าเขาไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว เขาจะเห็นเพื่อนในนรกด้วยกันก็ต่อเมื่อ มีเหตุการณ์ให้ได้เห็นเพื่อนๆอยู่5เหตุการณ์ด้วยกัน คือ 1. พระโพธิสัตว์มาปฏิสนธิในครรภ์ 2. ตอนที่พระโพธิสัตว์เกิด 3. ตอนที่พระโพธิสัตว์ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า 4. พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมครั้งแรก 5. พระพุทธเจ้าปรินิพพาน ถ้าเกิดเหตุการณ์5อย่างนี้เมื่อไหร่ ก็จะเห็นเป็นแสงฟ้าแลบแป๊บ แค่ชั่วแป๊บเดียว เหมือนดีดนิ้วชั่วลัดนิ้วมือเดียวเท่านั้น แต่ก็พอเห็นกันได้ว่า ฉันมีเพื่อนอยู่นะ และจ้อยรู้ไหมว่าทำไมสัตว์นรกในโลกันตนรกต้องห้อยโหนอยู่แบบนี้
ไม่รู้ครับปู่ เป็นเพราะอะไรครับ
ที่สัตว์นรกต้องห้อยโหนไปเรื่อยๆไม่อยู่กับที่ เป็นเพราะว่า ตำแหน่งหินที่มันห้อยโหนอยู่มันเป็นแง่งหินที่มีความคมมาก คมเหมือนมีด สัตว์นรกอยู่ตรงนั้นได้ไม่นาน เพราะโดนหินบาดทำให้สัตว์นรกเจ็บปวด มันเลยต้องห้อยโหนไปเรื่อยๆ เพื่อหาตำแหน่งที่ไม่โดนหินบาด แต่มันไม่มีหรอกนะจ้อย ไอ้ตำแหน่งที่ว่าปลอดภัยไม่โดนคมหินน่ะ พอโหนไปเรื่อยๆ จนไปเจอหรือคำไปโดนเพื่อนด้วยกัน ก็คิดว่าเป็นอาหารก็กินกันเอง หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านเคยเล่าเอาไว้ว่า หินมันคมมาก เขาอยู่ตำแหน่งนั้นไม่ได้นาน ทำให้ทั้งเท้าทั้งมือเป็นแผล เลือดไหลโซมด้วยความเจ็บปวด เพราะมันคงจะเหมือนกับที่เราเอามือเกาะคมมีดเอาไว้ ทำให้เจ็บปวดทรมาน ก็เลยต้องห้อยโหนไปเรื่อยๆ เพื่อหาตำแหน่งที่มันไม่เจ็บ แต่มันหาไม่เจอหรอกนะหลาน เพราะทุกที่มันเจ็บหมด นี่แหละคือความทรมานที่เกิดจากอกุศลกรรมวิบาก จะหาที่พักสักเดี๋ยวเดียวก็ไม่ได้
จ้อยเห็นภาพเลยครับปู่ จ้อยว่ามหานรกโหดแล้ว เจอโลกันตนรกเข้าไป โหดยิ่งกว่า เชือดเฉือนแบบเลือดเย็นเลย ไม่มีไฟ ไม่มีความร้อน มีแต่ความเย็น เหมือนกับจิตใจอันโหดเหี้ยม เย็นยะเยือก ในตอนที่เขาเป็นมนุษย์ ว่าสัตว์นรกในมหานรกหนักแล้ว เขายังรู้ว่าบาปบุญมี แต่เลือกที่จะทำชั่ว เพราะไม่กลัวบาป แต่สัตว์นรกในโลกันตนรกนี้ อันนี้หนักสุด ไม่เชื่อเลยว่าบาปบุญมีจริง ไม่เชื่อในคำสอนใดๆเลย ทำชั่วก็ไม่กลัว ไม่คิดว่าจะมีผลสะท้อนกลับ อันนี้น่ากลัวจริงครับ ใจมืดบอดของจริงเลย แล้วต้องมาทรมานอยู่ชั่วกาลนาน โชคดีมากแล้ว ที่จ้อยยังมีความเชื่อบุญเชื่อบาป จ้อยว่าจ้อยไม่ได้ไปหรอก โลกันตนรกเนี่ย
<laughs> ดีแล้วเชื่อว่าบุญบาปมี ก็ให้มีความเกรงกลัวต่อบาปด้วยนะจ้อย อย่าทำบาปกันแล้วกันนะหลาน เอาละปู่ก็จะสรุปนิรยภูมิให้จ้อยฟังอีกทีนะ ในโลกธิปนีของพระพรหมโมลี ครั้งหน้าเราจะได้ไปท่องโลกเปรตกันต่อ
นรกหมดแล้ว ต่อไปก็ไปท่องโลกเปรตหรือครับปู่ เรายังไม่พ้นอบายภูมิอีกหรือครับเนี่ย
ใช่แล้วจ้อย แดนอบายภูมิหรือแดนทุกข์ยังไม่หมดหรอกนะหลาน ยังเหลือภูมิเปรต ภูมิอสุรกาย แล้วก็สัตว์เดรัจฉาน เอาละปู่จะสรุปนิรยภูมิเอาไว้อย่างนี้นะ บรรดานรกทั้งหลายที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ เป็นสถานที่ปราศจากความสุขโดยสิ้นเชิง มีแต่ความทุกข์ทรมานอย่างเดียวเท่านั้น เพื่อให้จำกันง่ายๆ ก็จะนำนรกทั้งหลายมากล่าวซ้ำไว้อีกครั้งหนึ่งว่า นรกมีอยู่ทั้งหมด 457 ขุม คือ 1. มหานรก 8 ขุม 2. อุสุทธนรก 128 ขุม 3. ยมโลกนรก 320 ขุม และ 4. โลกันตนรก 1 ขุม รวมกันเป็น 457 ขุม สัตว์ที่เกิดในนรกเหล่านี้ ต้องเสวยทุกโทษอยู่สิ้นกาลช้านาน แต่จะนานเท่าใดนั้นไม่แน่นอน เพราะมันขึ้นอยู่กับบาปกรรมที่ได้กระทำไว้ ทั้งนี้ย่อมเป็นไปตามความหมายที่ว่า อปาเยสุ หิกัมมะเมวะปะมานัง ในอบายภูมิทั้งหลาย อกุศลที่ทำไว้นั่นเอง เป็นเครื่องประมาณอายุของสัตว์ หมายความว่า ถ้าทำบาปกรรมไว้มาก ก็ต้องตกนรกอยู่นาน และต้องตกนรกหลายขุม เช่น พอเสวยกรรมในมหานรกแล้ว หากบาปกรรมยังไม่หมด ก็ต้องไปเสวยกรรมในอุสุทธนรก ยมโลกนรก เสวยทุกข์เรื่อยไป จนกว่าจะสิ้นกรรม บางทีตกนรกขุมที่เป็นบริวารก่อน แล้วจึงมาตกในมหานรกก็มี สุดแต่ว่ากรรมใดจะให้ผลก่อน บางทีทำบาปไว้มาก ต้องตกนรกดะเรื่อยไป ผ่านมหานรกมาทั้ง8ขุมก็มี บางทีบางสัตว์ ก็ตกนรกเพียง1ขุม2ขุม แล้วก็สิ้นกรรม เหมือนเช่นพระเทวทัต ท่านตกแค่อเวจีมหานรกเพียงขุมเดียวเท่านั้น ก็จะพ้นโทษกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ ในอวสานชาติสุดท้ายก็จะได้สำเร็จเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า มีพระนามว่า พระอัฏฐิสระปัจเจกพุทธเจ้า ดังนี้เป็นต้น ถ้าทำบาปกรรมไว้น้อย เพียงมาตกนรกได้ไม่นาน กุศลกรรมที่ตนเองได้เคยทำไว้ จะบันดาลให้ระลึกนึกถึงบุญกุศลนั้นขึ้นมา ก็เปลี่ยนสภาพจากสัตว์นรก ไปอุบัติเกิดในภูมิอื่นต่อไป จึงสรุปความได้ว่า จะเสวยทุกโทษอยู่ในนรกนานช้าเพียงใด นั่นก็สุดแต่กุศลกรรมที่ทำไว้เป็นตัวกำหนด ก่อนที่จะหมดเรื่องนิรยภูมินี้ ขอกล่าวย้ำอีกที เพื่อเป็นเครื่องชี้ทางว่า การที่จะไปเกิดในโลกนรกได้ ก็เพราะทำบาปกรรมความชั่วในไตรทวาร คือ บาปทางกายหนึ่ง บาปทางวาจาหนึ่ง และบาปทางใจหนึ่ง ถ้าใครทำบาปทั้งสามทางนี้ ต้องไปเสวยทุกโทษ ไปเกิดในนรกแน่นอน เพราะมีพระพุทธวจนะตรัสไว้ว่า นิรยัง ปาปกัมมิโน คนทำบาปไว้ ต้องลงไปเกิดในนรก ในข้อนี้พึงเห็นตัวอย่างดังต่อไปนี้ 1. บุคคลที่กระทำปาณาติบาต คือฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเขาอยู่เป็นประจำ พอสิ้นชีวิตตายไป ผลกรรมย่อมจะทำให้ไปเกิดในสัญชีวมหานรก 2. บุคคลที่กระทำอทินนาทาน คือประพฤติเป็นโจร เป็นขโมย ลักเล็กขโมยน้อยเขาเป็นอาชีพ ย่อมถูกกรรมชักนำไปเกิดในกาลสุตตมหานรก 3. บุคคลที่กระทำกาเมสุมิจฉาจาร คือประกอบด้วยราคะ ประพฤติผิด ประเวณีเป็นประจำ ย่อมนำตนไปเกิดในสังฆาตมหานรก 4. บุคคลที่กระทำมุสาวาท คือประพฤติวจีทุจริต ทำผิดทางวาจาเป็นประจำ พอสิ้นชีวิต กรรมก็จะส่งผลให้ไปเกิดในโรรุวะมหานรก 5. บุคคลที่ดื่มสุราเมลัย ทำให้เกิดความมัวเมาประมาท ขาดสติสัมปชัญญะเป็นประจำ ย่อมเป็นปัจจัยนำตนไปเกิดในมหาโรรุวะมหานรก พูดง่ายๆก็คือ การผิดศีลห้าในแต่ละข้อ ก็คือโอกาสที่จะได้ไปตกมหานรกในแต่ละขุม ตั้งแต่ขุมที่1ถึงขุมที่5นั่นเอง เท่าที่กล่าวมานี้ เพียงแต่ชี้ให้เห็นบาปอย่างย่อๆ ว่าเป็นเครื่องนำไปเกิดในนรกได้อย่างไร ถ้าใครไม่สมัครใจจะเป็นสัตว์นรก ก็จงอย่าทำบาป อย่าทำความชั่วทั้งหมดอย่างเด็ดขาด ถึงแม้เป็นบาปหรือกรรมชั่วเพียงเล็กน้อย ก็จงอย่าประมาท อย่ากระทำ เพราะขึ้นชื่อว่าบาปอกุศลกรรมแล้ว ย่อมนำไปเกิดในโลกนรกได้ทั้งนั้น อธิบายในนิรยภูมิโลกนรก เห็นว่าสมควรที่จะยุติได้แล้ว จึงขอยุติลงด้วยประการฉนี้ เป็นอย่างไรหลาน นิรยภูมิที่เราท่องกันมา ก็จบเพียงเท่านี้นะ คราวหน้าเราจะไปท่องโลกของเปรตกันต่อนะหลาน
ฟังแล้วได้ข้อคิดดีๆเยอะเลยครับปู่ หากเรามีสติอยู่ตลอดเวลา ความชั่วที่เราจะเผลอไปทำก็ไม่เกิดขึ้น ด้วยมีสติเป็นกำลัง มีกำลังพิจารณาว่า สิ่งใดผิด สิ่งใดถูก ศีลห้าก็ครอบคลุม เมื่อศีลห้าครอบคลุม ก็ปิดประตูอบายภูมิได้ จ้อยจะหมั่นฝึกสติให้ได้มากที่สุด เท่าที่จะทำได้ครับปู่
ดีมากหลาน เรียนรู้สิ่งที่ผิดพลาด แล้วนำสิ่งที่ผิดพลาดมาแก้ไข ไม่เคยมีใครที่ไม่เคยผิดพลาด เพียงแต่เรายอมรับข้อผิดพลาด แล้วเอามาเป็นบทเรียน เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ ทำสิ่งดี สะสมความดีให้พอกพูน เมื่อบารมีหรือความดีเราเต็มแล้ว เราก็จะเจอแสงสว่าง ทางสว่างที่พระพุทธองค์ท่านทรงสั่งสอนให้เอาไว้ ขออย่างเดียว จิตอย่าห่างจากพระรัตนตรัย ให้ยึดเอาพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เป็นที่พึ่งนะหลาน หมั่นระลึกนึกถึงคุณท่าน บารมีแสงแห่งความดีของแก้วรัตนะนี้ จะคุ้มครองพาเราให้รอดปลอดภัยในทุกๆด้าน วันนี้ปู่ก็ขอฝากเอาไว้แค่นี้ก็แล้วกันนะ
เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับวันนี้ หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ปี 2569 นี้ ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านประสบกับความสุข ความสำเร็จ เพียบพร้อมไปด้วยทรัพย์ภายนอก ทรัพย์ภายใน สุขภาพร่างกายแข็งแรง จิตใจเบิกบานสดใส พร้อมรับสิ่งดีๆที่จะเข้ามาในชีวิต ประสงค์สิ่งใดที่ชอบประกอบด้วยธรรม จงสำเร็จดังใจหวังค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ ขอความโชคดีความสุขทั้งปวง จงมีแก่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน สวัสดีค่ะ